นะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครูเบนนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็นะคะแพนกล้องนะคะ มาหาคุณพ่อคุณแม่ที่ได้มาวันนี้เราจะมารวมพลังกันนะ
ครับ
เราจะมารวมกันพลังกันขอพรปู่
ครับ
บุญที่บุญใดที่เราได้ทำมาละค่ะเราก็จะมาขอพรปู่น้อมพลังนะคะนะคะรางวัลทุกอย่างที่นี่ออกหมดแล้ว
ครับ
เหลือรางวัลเดียวรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่ง
นะคะวันนี้ก็มีคุณแม่นะคะพี่มีบุญญาบารมีนะได้มาต่อวิชาแล้วก็ได้มาจุดนะคะอ่าธูปนะคะขอพลังคุณงามความดีขอโชคขอลาภเปิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจุดธูปอยู่นะคะเดี๋ยวครูเบนจะพานำกล่าวพี่น้องสามารถกล่าวนะคะไปด้วยกันได้เลยนะคะพี่น้องป้องปายสบู่สุขคนเด้อ <coughs> นะคะเห็นอยู่เนาะเห็นอยู่เนาะโอเคนะคะถ้าถ้ากล้องกูเป็นบางขยับได้เลยนะคะ <coughs> ค่ะ <coughs> แล้วกล่าวตามครูเบนเลยนะคะ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะนะพยาอนันตนาคราชนะเมตตาจิต
เมตตาจิต
ทุสะมานิ
พุทธมานิ
นะโมพุทธายะ
นะโมทายะ
นะพยาอนันตนาคราช
นะพยานันตนาคราช
นะเมตตาจิต
นะเมตตาจิต
ทุสะมานิ
ทุสามานิ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะพยาอนันตนาคราช
นะพยาอนันตนาคราช
นะเมตตาจิต
นะเมตตาจิต
ทุสะมานิ
ทุสามานิ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทีนี้ให้เราอธิษฐานขอพรได้เลยนะคะแล้วครูเบนก็จะพาพี่น้องขอพรนะคะสาธุนะคะปู่อนันตนาคราชนะคะธิบดีองค์ย่าอุสาอนันตวดีองค์ย่าเกศวทุมมาวดีลูกหลานขอน้อมบุญนะคะในการที่ได้นำปัจจัยนะคะไปช่วยเหลือผู้อพยพนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ก็ขอน้อมบุญนี้ให้แก่องค์ปู่พญานาคนะวันนี้นะคะมีคุณแม่นะคะแม่ครูมาต่อวิชาแล้วก็ลูกหลานหลายท่านสายยานบุญสายยานบารมีที่อยู่ในออนไลน์ได้มีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพรแล้วก็ช่องน้องนิวพารวยนะคะมาอำนวยอวยพรนะคะขอนะคะประสิทธิ์โชคประสิทธิ์ลาภแก่องค์ปู่อนันตนาคราชนะคะวันนี้ก็จะมาขอกราบไหว้แล้วก็น้อมบุญแก่องค์ปู่พญานาคนะคะแล้วก็จะขออนุญาตจุดธูปนะให้ปู่ให้ย่าบาขอบารมีเมตตาลูกหลานนะให้มีโชคมีลาภปลดหนี้ปลดสินนะคะจะได้นำปัจจัยได้ไปปลดทุกข์และได้นำปัจจัยนะคะโอ้โหขนลุกเลย <laughs> นะคะและก็ได้นำปัจจัย ไปทำนุบำรุงนะคะ พระพุทธศาสนา และสร้างอาสมโรคยา ขอให้ลูกหลานที่ได้มากราบไหว้ ได้เป็นเศรษฐีใจบุญ หนุนนำผู้คนต่อไป กินไม่ไหว ใช้ไม่หมด คำอดไม่มีเป็นเศรษฐีตลอดกาล สติปัญญาญาณแจ่มใส สว่างไสวอะไรขอบเขต มั่งมีมั่งคั่ง เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนได้เถิด สาธุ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 
สาธุสาธุ
นะคะ เดี๋ยวเราได้ขอพรแล้วเราก็จะจุดธูปเลยนะ
โอ้นะครับผม มีน้ำพุ่งด้วย
ศึกษา แม่จ๋าแม่จ๋าลูกหลานนะเจ้าค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอให้องค์ปู่นะครับผมดลบันดาลให้ นะครับเลขธูปที่จะจุดวันนี้นี่ไปออกเลขท้าย
เดี๋ยวครูเบนจะให้คุณแม่ด้วยนะ
เลขสามตัวกับเลขสองตัวเลขรางวัลที่หนึ่ง
แม่จะแม่
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว
ให้ลูกเป็นตัวแทนในการพูดเสียงโชคเสียงลาภในวันนี้
ตรงๆเลย
ค่ะสาธุนะคะ จะให้คุณพ่อเป็นคนจุดได้เลยนะคะ คุณพ่อจุดเลยพอดีไฟคุณพ่อน่าจะแรงกว่าคุณ
<laughs>
คุณพ่อปักเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ แม่ครูนะคะขนลุกนะ
ปัญหา
ปกติปกติเวลามาจุดขอปู่ปู่ท่านจะให้ตลอดอย่างเงี้ยครับ
ขนลุก สาธุนะคะ วันนี้มีน้ำพุนะคะ ถวายปู่ด้วยนะคะ
ร่มเย็นเป็นสุข ชื่นใจ
วันนั้นจุดออกต่างประเทศสามตัวเลย
โอ้โห
เจ็ดแปดสอง
โอ้โหใช่ใช่
โอ้โหสุดยอดมาก
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะใส่รองเท้าก็ได้นะคะ แล้วก็แม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาลอดใต้ปู่สามรอบ จะได้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ให้ตอนนี้ได้จุดธูปแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เราได้จุดธูปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูเลขธูปตำไทย วันนี้มีตำลาวด้วย
อ๋อ
เออ วันนี้มีต่างประเทศด้วย
อ๋อครับผม
นะคะ ก็ไปต่างประเทศก็ได้ แล้วก็ไปตำไทยก็ได้นะพี่น้องป้องปาย ตอนนี้เราก็ได้ขอพรปู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทีเนี้ยจะพาพี่น้องลอดใต้ท้องปู่นะคะ ในการลอดใต้ท้องปู่จะทำให้เรานะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีโชคลาภกลับไป เราก็อธิษฐานจิตนะคะ เสมือนว่าเราได้ลอดใต้ท้องปู่ด้วยกันนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะคะ ไปนะคะลอดใต้ท้องปู่นะคะคุณแม่เชิญมาเลยนะคะ ใส่รองเท้าก็ได้ไม่ใส่รองเท้าก็ได้นะคะ จะให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อืม
ค่ะท่านผู้ชมก็ถ้าอยากเดินทางมาก็ติดต่อที่เบอร์ท้ายคลิปเนาะหรือว่าจับ
ดีเข้ามาในชีวิต
จี พี เอส มาก็ได้นะคะ มากราบไหว้
สาธุ
อืม
ปู่อนันตนาคราชนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาลอดท้อง
เปิดโชคเปิดลาภ
ปู่องค์ปู่สามรอบนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่นะครับผมเนาะ
เปิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผมอยากเดินทางมาที่อาสมโรคยาสามารถจับ
สาธุนะคะ
จี พี เอส มาได้เลยนะครับผมอาสมโรคยา
อุ้ยลมมาเลย
อำเภอประโคนชัยนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมเนาะหรือไม่ก็ติดต่อนะครับผม เบอร์โทรท้ายคลิปก็ได้นะครับ แล้วก็ติดต่อท้ายคลิปเนาะจะได้โทรโทรมาถามครูเบนก็ได้ว่าครูเบนเนี่ยกับปู่ไตที่ท่านอยู่อาสมหรือเปล่าจะได้มาไม่ไม่เนาะจะได้มาเจอกับครูเบนกับปู่ไตนะครับที่อาสมนะครับ
เย็น เนาะแม่เนาะ
มาแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ขนลุกหมดเลย
ตอนนี้แม่ขนลุกเนาะค่ะ
ขนลุกหมดเลยทั้งตัว
เย็นแบบเยือกเหมือนเราอยู่ใต้บาดาลนะแม่เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
แปลกจังเลยอ่ะทั้งที่แดดออก
ต้นไม้ร่มรื่นหมดเลย สถานที่เย็น
สาธุ
ดีมาก
ค่ะ อุ้ยคุณเป็นขนลุกอันนี้ต้องได้รอดนะถึงจะได้รู้จักนะแม่เนาะ
ๆโอ้โห
สาธุ
โอ้โหสุดยอด
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกัน นะคะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคุณแม่นะคะ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะมาครั้งแรก
ครั้งแรกรู้สึกว่า ปิติ
อืม
และมีความแบบเหมือนมันจะร้องไห้เหมือนได้มาสัมผัสหรือมากลับบ้านเรา
อืม
ได้มาอีกหนทางหนึ่งที่จะคลี่คลาย เราเองก็อยากนำวิชาสิ่งตรงนี้สิ่งดีๆที่เห็นอยู่เนี่ย เอาไปช่วยเหลือผู้คนดังสิ่งที่เราตั้งใจ จะได้คลายทุกข์คลายโศกคลายโรคคลายภัยกันบ้างเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่มาแสวงหา
อืม
สิ่งตรงนี้เห็นแล้วถูกใจ
อืม
ปลื้มปิติมาก
อืม ครับ <chuckles>
ๆสุขกายสุขใจเลยจริง
สาธุสาธุ ค่ะ
ครับ
ๆรอด พ่อท่านแม่ท่านท่านเปิดมันร่มเย็นเหมือนแบบ มีอะไรที่มันเย็นๆเรามองดูเหมือนอากาศมันร้อนอ่ะแต่เราวนรอบที่สองเท่านั้นรู้สึกว่า มันอยู่มันอยู่ในป่าที่ร่มเย็นเย็นฉ่ำไปเลย รอด
อืมครับก็คือคุณแม่ได้มาตรงที่ตรงนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับแม่
รอดจริงๆ ครั้งแรกค่ะ
อ๋อครับผมเป็นครั้งแรกบังเอิญจริงๆเลยมาเจอกับแอดมินพอดีเลย
บังเอิญจริงๆเลย ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อา ครับผม
ชื่นใจ
ครับครับแม่
ค่ะ สาธุนะคะคุณเบนว่าขนลุกนะ
อืม
สาธุสาธุ
อ่ะคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
รอดแล้วขนลุกด้วยกันไหม
อ๋อ
เย็นไหม
อือฮึ
มีความรู้สึกค่ะ
อืม
อืม
ความรู้สึกปลาบปลื้มที่ได้มา
ครับ
ไหว้ปู่
อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณแม่เนาะที่คุณแม่ทั้งสองท่านแล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้มาที่อาสมโรคยาแห่งนี้อุ้ย
ค่ะ ทั้งที่แดดจ้า
เลขธูปมาแล้ว
<laughs>
เลขธูปมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ข้างในที่แดดจ้า ไป
หนึ่ง
ไปไกล
แต่เย็นนะเยือกเนาะเย็นแล้วก็รู้สึกชุ่มฉ่ำเนาะแม่เนาะ
อ่า
ใช่ค่ะชุ่มชื้นใน
ครับ
ชุ่มชื้นเนาะ
จิตใจร่างกาย
เออนะครับขณะแอดมินยืนอยู่เฉยๆยังรู้สึกดีนะครับท่านผู้ชมเอา
สาธุ โอ้หนึ่งมาแล้วค่ะ
หนึ่งมาแล้ว
โอ้รางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย
อืม รางวัลที่หนึ่ง
โอ้เปิดโชคให้
เออ ตอนนี้ขนาดนั่งก็เหมือนไม่มีลมแต่เราเย็น
ใช่
นั่นแหละเนาะ เออ แล้วต้นไม้ต้นเดียวนะไม่น่าจะทำให้เราเย็นได้ขนาดนี้นะที่อยู่กลางเกาะ
ครับ
นะคะ
รอลุ้นอีกสองตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ปู่ประทานโชคลาภทรัพย์ผลทรัพย์สินให้
สาธ
ชื่นใจุเลย เออสงสาร
นะคะ ก็ถ้าแบบมีโอกาสมาสวดมนต์กับปู่ยิ่งดีเลยนะคะคุณแม่ใช่ค่ะ ตอนเย็นๆเนี่ยจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ <coughs> ตอนนี้นะคะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนตอนนี้ยังมันอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้นะคะหนึ่งมาแล้วนะคะพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนเดี๋ยวเดี๋ยวครูเบนขอนั่งตรงนั้นนะคะ จะได้แบบบรรยายความปังนะคะ ต่อแล้วก็บอกวิชาครูเบนขออนุญาตนะคะแม่
เลย
โอ้โหครูเบนคือเฮ็ดคือเตาหน่อยเถอะเอาเตาน้ำสุก
อืม <chuckles> มันหอยทาก
<laughs> นะคะ
<chuckles>
สาธุนะคะ ก็ คนลุกนะคะพี่น้องอากาศก็ดีมากนะคะ แล้วก็เย็นนะคะ ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ตอนตอนนี้ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ เลขคือประมาณว่าที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ที่ที่อยู่ตรงนี้นะคะ คือเกาะเศรษฐีอาจารย์ปู่คือตั้งชื่อว่าเกาะเศรษฐี เกาะเศรษฐีก็คือผู้คนที่ได้เขามาเนี้ย นะคะให้หมดปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยแล้วยิ่งได้มานั่งสมาธิที่เกาะเศรษฐียิ่งได้มาสวดมนต์มาชาร์จแบตกลางวันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าแบบเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะแล้วมีดาวเต็มท้องฟ้าที่นี่จะแบบ Amazing พลังงานดีมากๆนะคะ นะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ให้เรามากราบไหว้ขอพรครูเบนมีบทสวดมนต์ให้ด้วยนะคะใครอยากจะได้บทสวดมนต์กลับบ้านนะแล้วก็มาสวดที่หน้าองค์ปู่นะคะ ก็สามารถที่จะไปเอากับครูเบนได้เลยนะคะ <coughs> แล้วก็นะคะของงวดนี้ให้ปู่ให้โชคประทานพรรางวัลที่หนึ่งเพราะ เมื่อกี้นะคะ ก็หลายรางวัลออกไปแล้ว รางวัลที่สองก็หกแสนนะได้นำปู่มาถวายรางวัลที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้า ทุกวันทุกรางวัลที่นี่ออกไปหมดแล้วเหลือรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้งวดนี้นะคะ ปู่อนันตนาคราชองค์ย่านะคะองค์ย่าอุสานันตวดีแล้วก็องค์ย่าเกศปทุมมาวดีให้โชคให้ลาภทุกท่าน นะคะแล้วก็หลายท่านนะคะหลายท่านเดินทางมาไม่ได้ครูเบน นะคะอยากจะได้นะคะอ่ามีอะไรที่เกี่ยวกับปู่ไหมมีนะคะลูกแก้วว่านสาวหลงลูกแก้วที่เกิดขึ้นในวันที่นะคะอ่าพุทธาภิเษกนำนะคะเพชรนินจินดาเข้าไปที่ลำตัวองค์ปู่เกิดว่านสาวหลงขึ้นมาแล้วก็วันนั้นนะคะแล้วเราได้ทำพิธีจุดเทียนคำโดยใช้ขี้ผึ้งแท้ในการปั้นแล้วก็มีลูกแล้วก็มีอ่าวาดนะคะแล้วก็มีว่านอ่ายันยันอ่ากาลิมานะคะ ลูกแก้วว่านสาวหลงนะคะเป็นลูกแก้วนำโชคที่มีผู้ได้โชคได้ลาภกันเยอะนะคะถ้าใครแบบสนใจก็ติดต่อท้ายคลิปแต่ครูเบนอยากให้มานะอยากให้มา ไหว้ปู่สวดมนต์แล้วก็ลอดใต้ท้องปู่ หือ
สองหรือเปล่า
หนึ่งแล้วก็สอง
อืม
จะบอกว่าสามเด้อ
<chuckles> อืม
<coughs> หนึ่งมาแล้วนะคะพี่น้อง <coughs> หนึ่งมาแล้วแล้วก็เมื่อกี้น้องลูกแก้ว
ครับ
อ่าจับจับ เข้าเข้าสารได้หนึ่งสองห้านะ
หนึ่งสองห้า อ๋อ
ใช่ <coughs> ถ้าหนึ่งสองห้านี่ย้ำเลยนะเนี่ย
ครับ
<coughs> โอเคนะคะ พี่น้องป้องปายเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวที่สามกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะนะคะเดี๋ยวเราเชิญดูได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
อ๋อละพี่น้องป้องปายสุภูสุคน
อา เดี๋ยวมารอลุ้น
โอ้ยลืมบอกลืมบอก มีหลายคนติดต่อมาหาครูเบนนะคะว่าจุดเทียน <coughs> นะคะ จุดเทียนเดือนนี้ไม่มีนะคะ จะมีเดือนกันยายนนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะมีโอกาสมาสวดมนต์มาเสริมดวงได้ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่นะคะอาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ถ้าพี่น้องอยากจะมาปัดเป่านะคะ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านไหนนะคะ อยากฝากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ เราก็สามารถติดต่อมาท้ายคลิปนะคะ แล้วก็สอบถามครูเบนได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะคะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะอ่ะทีนี้หนึ่งสองจริงๆด้วย
ครับ อืม
อ่าถ้าห้ามานี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะพี่น้องป้องปาย
ตรงกับ ของน้องลูกแก้วเลย
อ่าน้องลูกแก้วจับได้หนึ่งหนึ่งสองห้านะคะ
หนึ่งสองห้า
ตอนนี้เลขทูบหนึ่งสอง
ครับ
อ่านะคะ ก็ตอนนี้มี เอฟ ซี ของน้องนิวนะคะอย่างที่ได้เห็นคลิปครูเบนโทรมาเต็มเลยครูเบนก็บอกว่าถ้าจะเอาโชคเอาลาภนะคะ แนวทางให้ให้ดูที่ท้ายคลิปนะคะ ให้ดูที่ท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถติดติดตามแล้วก็ดูของน้องนิวได้เลยนะคะ
ครับ
สาธุสาธุนะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษมากคือนะคะ คุณแม่หลายๆท่านที่มา ไม่รู้ว่าน้องนิวจะมานะ
ครับ
อ่า วันนี้ก็ เอฟ ซี น้องนิวคุณแม่ที่มาตาจากคลิปน้องนิวนะคะ ท่านก็ได้มาที่อาสมได้มาปัดเป่านะคะ แล้วก็ได้มาแนวทางนำโชคด้วยอ่ะมาแล้วสองตัวแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตัวที่สามตัวที่สามกำลังจะมานะคะ พี่น้องป้องปายสุภูสุคนแล้วก็นะคะ แล้วก็มีหลายคน เอฟ ซี น้องนิวนะคะ อยากได้ที่เนี่ยมีคาถาเยอะมีคาถาอะไรเกี่ยวกับการค้าขายไหมนะมีอะไรเกี่ยวกับอ่าที่มันจะเฮงๆปังๆไหมนะคะครูเบนก็เลยขอฝากในฝากในคลิปนี้เลยนะฝากในคลิปนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวครูเบนจะบอกคาถาก่อนที่ครูเบนจะบอกคาถาแล้วครูเบนจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่าที่อาสมอโรคยานะคะ มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ท่านได้มีเคล็ดวิชาล้างคุณไสยนะคะขอฝากคลิปนี้นะที่ใครอยากจะได้นะคะ เรียนรู้เคล็ดวิชาภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตอนนี้นะคะ มีศาสตร์วิชาเคล็ดวิชาล้างคุณไสยนะถ้าเราอยากรู้สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามานะคะ เพราะว่าและทีเนี้ยคนที่เรียนเคล็ดวิชาเนี่ยจะมีเคล็ดวิชาบูชาครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนำปัจจัยนะคะ สร้างอาสมอโรคยา เป็นเคล็ดวิชาล้างคุณไสยกำบัง แล้วก็จะได้เหรียญป้องกันตัวนะคะ เราก็คือจากที่เราจะไปให้คนอื่นช่วยอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะงดเท่าไหร่หรืออะไร ถ้าใครไม่ถูกเขาก็ไม่รู้จักเนาะ อันเนี้ยเราจะได้เคล็ดวิชานะคะ แล้วก็ได้เหรียญป้องกันตัวไปดูแลตัวเอง อันเนี้ยอาจารย์ปู่เพิ่งได้เคล็ดวิชามาเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครกำลังมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ แล้วอยากได้เคล็ดวิชาอยากจะได้ร่วมบุญนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
อุ๊ย คือสวยแท้
หืมเลขห้าหรือเปล่าเนาะ
น่าจะเลขเก้านะ
เก้าอ๋อ
เออ สวยนะเลขนี้ นะคะ ก็เอาไปต่างประเทศก็ได้ นะคะ หรือว่าตามไทยก็ได้นะคะ พี่น้องป้องไปสุภูสุคน นะมีโอกาสเนาะถ้ามาไหว้ปู่ก็มีน้ำหนึ่งขวด หรือมีพวงมาลัยและที่สำคัญปู่ชอบคนนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะเฮงปังๆร่ำร่ำรวยๆนะคะ สาธุสาธุนะคะแล้วก็
ครับผมสาธุครับ
เดี๋ยวถ้าใกล้ๆวันวันนี้วันที่
แปด
วันที่แปดโอ้ครูเบนน่าจะไม่อยู่
อืม
เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่แบบอัปเดตแล้วกันเนาะ
ครับ
นะเผื่อพ่อฝันแม่ฝันพ่อพ่อก็ได้รางวัลที่สี่เนาะต้องสองใบกับเสียน
ครับ
อาจจะใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมานะคะ อ่าโค้งสุดท้ายให้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเป็นแนวทางนะ
ครับผม
เป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทาง
นะโชคโชคเฮงปังๆกันทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณเบนครับผมไป
ค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุค่ะ มาลุ้นต่อไปค่ะพี่น้อง
ครับ ครับผมไปไปลุ้นไปลุ้นกันต่อตัวสุดท้ายจะออกมาเป็นตัวไหนเนาะ
นะคะ ไปลุ้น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 
ลุ้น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 แต่หนึ่งสองนี่ถ้า ตัวสุดท้ายคุณเบนว่าอาจจะเป็นเลขเก้าเนาะ
น่ะค่ะ เหมือนเลขเก้ามากเนาะ
อ่านะครับผม
เก้าหรือห้าพี่เบน
เก้าจ้ะ
โอ้เก้าอืมเก้าจริงด้วย
เก้าเก้า
เก้าชัดเลย
จ้ะ
หนึ่ง
<coughs> ก็เป็นของขวัญจากปู่อนันต์ นะคะ ผู้ที่ปกป้องของรักษา ให้พี่น้องได้ปลดหนี้ปลดสินกันเนาะอันนี้เป็นแนวทางนำโชคนะคะพี่น้อง
ของน้องลูกแก้วได้หนึ่งสองห้า
ใช่
ของปู่อนันต์หนึ่งสองเก้า
ใช่ค่ะ
อืม ที่เหมือนกันก็คือเลขหนึ่งสอง
ค่ะ เป็นไงบ้างคะแม่พลังงาน อืม
ครูเบนขอจะขอ
อ๋อจากคุณแม่หน้าใสแล้วนะ
จริงไหม
นี้เป็น
อันนี้เป็นเลขทูบนะครับผมเนาะหนึ่งสองเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ
จากข้าวสารได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะคะแล้วก็เลขธูป
ไม่ได้รักษานะคะอันที่ท่านแบบ
ก็แคปหน้าจอไว้ดูกันได้เลยนะครับท่านผู้
ใกล้เคียงกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ชมเนาะ
หนึ่งสองเก้า
แต่ถ้าแบบอยาก
เป็นเพียงแนวทาง
ถ้าอยากจะมาถอด
ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็น
นี่แหละค่ะ
แนวทางเลขธูปปู่อนันต์แล้วก็เลขจับเม็ดข้าวสารของน้องลูกแก้วนะครับ
จะได้ ค่ะเพราะว่ามัน
เลขธูปได้หนึ่งสองเก้านะครับผมเลขจำข้าวสารได้หนึ่งสองห้านะครับ
คือสอน เรื่อง
เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ตอบยากมากค่ะเนี้ยเพราะว่า